ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
กว่านี้
เออน่าฉ่ำมาก
ซุงมีชื่อเสียงเยอะอยู่นะทีม SPD ได้ดีทุกคนจริงๆ
สนามบิน
SP อ๋อทีมไปใช่ไหมคือ
ไอซุงแบบ
ติดเพื่อนไอไปก็ติดเพื่อนคือจะเอาอะไรก็คือเอาเพื่อนก่อน
ใช่
ผมก็ติดเพื่อน
ไอซุงนี่คือติดเพื่อนสุดๆไม่นะการก็ติดเพื่อนเหมือนกัน
เอ้ยมีคนเรียนเดลล่าด้วยเคยล้มหลายล้านมากมันเลยทำให้เรากลัวกับการเริ่มต้นใหม่จังเลยค่ะหลายล้านก็ต้องดูด้วยว่าหลายล้านนั้นนะกี่เปอร์เซ็นต์ผมเนี่ยเคย
อ๋อเอ้ยตอนนี้เขาเรียกว่า card business
ผมเคยเสีย26 ล้านอะ แล้วนั่งยิ้ม ไอเนก็อยู่กันหมดเลยผมเสีย26แล้วก็นั่งยิ้ม
การ
กูทำของกูเอง <laughs> พูดแล้วน้ำตาจะไหล
การ์ดเคยแบบว่า การ์ดเคยแบบว่าสั่งของมาเยอะมากเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าขายดีมากเลยสั่งของมาให้โคตรเยอะเลยสักพักหนึ่งของที่ถูกของที่สั่งมาแพ็กเกจแบบแตกหมด ลิปอะ
คือแต่ละคนมันมีเรื่องเฟลอยู่แล้วแต่แค่คนน่ะไม่ได้เอาเรื่องนั้นน่ะออกมาแชร์คนส่วนใหญ่จะแชร์ว่าเฮ้ยกูได้เท่าไหร่อะถูกหวยอะจะพูดกันถูกปะ
แตกหมดเลย แล้วแบบ fail อะ เออเรื่องนั้นมาพูด ประสบความสำเร็จ ใช่ใช่พูด
เฮ้ยถูกหวยแต่ว่าถ้าหวยโดนกินอะมึงจะไม่บ่นมึงจะไม่พูดมึงจะไม่พูดกับเพื่อนแต่เมื่อไหร่มึงถูกหวยมึงจะอวดเพื่อนเลยเฮ้ยกูถูกหวยว่ะ
อ่ะใช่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  ซึ่งกูก็อยากถูกหวยเหมือนกัน
แต่ว่า
ถ้ากูถูกหวยกูก็จะอวด
คนไม่ค่อยอวดความล้มเหลว
อ่าใช่ใช่ใช่คน
เพราะว่าคนไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอยากให้รู้เรื่องด้านที่มันล้มเหลวมากเท่าไหร่
อืมอืมเออจริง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 เลยเราแชร์ได้จริงๆเรามีเยอะด้วยนะ
แต่เราแชร์ได้นะ เราแชร์ได้นะ
เออแชร์ได้ค่ะอยากรู้ถามได้เดี๋ยวแชร์
ออกแบบพี่ครีมพี่การ์ดใครเป็นคนออกแบบ
พี่การเป็นคนออกแบบคือส่วนใหญ่อาจจะเป็นพี่การละกัน
เดี๋ยวกูพูดให้เดี๋ยวคนหาว่ามึงโกหก
อ่ะลอง
อีการ์ดเนี่ยวาดเป็น
ใช่
2D นะ 2D วาดรูปแบบเป็นแต่วาด 3D ในคอมไม่เป็นเวลาที่เราไปสั่งโรงงาน
3D คือออกแบบ mock up
3D คือแบบ 3D คือมีมุมมีมิติมันวาด 3D ไม่เป็นมันจะไกด์ 2D ไปให้แล้วให้เขาไปวาด 3D ออกมา คือฝากวาดคือมันวาด 3D ไม่เป็นเพราะไม่มีเวลาเรียน
ใช่แล้วก็จะแบบว่าเติมตรงนี้หน่อยเติมตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยคอลเลกชันทั้งหมดก็คือพี่นี่แหละออกแบบเอง แต่ว่าส่วนใหญ่จะให้อีกทีมหนึ่งเป็นคนทำ mock up วาด mock up ให้ ใช่แต่ว่ากราฟิกดีไซน์ที่อยู่ในฝั่งของ Love Potion นั้นก็จะเป็นน้องอีกคนนึงชื่อน้องจีน่ารักมาก
ขออนุญาตพูดนะครับที่พี่พูดแบบนี้ได้เพราะพวกพี่ประสบความสำเร็จใช่ไหมส่วนเราคือคนยังไม่ได้ดี ของสำหรับพี่อ่ะถ้ามองตัวเองอ่ะยังไม่ประสบความสำเร็จถ้าประสบความสำเร็จนะกูเลิกทำงานละกูนอนเลยกูบอกให้ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยผมถือว่าผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าในสายตาของแต่ละคนนะมันอาจจะไม่ได้มีความประสบความสำเร็จในแบบในเกณฑ์ที่เท่ากัน
อืม เออ
อันนี้เรียกว่าเอามาแชร์แล้วกัน
คำจำกัดความของคำว่าประสบความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เท่ากันอะคืออย่างของการ์ดใช่ป่ะการ์ดมองว่าการ์ดในอายุเท่าอายุ 25 ปีในตอนเนี้ยการ์ดมีอ่ะตอนนี้อาจจะแบบมีบ้านมีออฟฟิศมีทีมงานมีเพื่อนมีนู่นนั่นนี่มันประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วกันแต่ว่าพอเราประสบความสำเร็จไปเท่านี้ใช่ไหมเราก็จะ set goal ใหม่
เอาใหม่
set goal ใหม่ไปเรื่อยแต่ว่าถามว่าเวลาที่เรามาแชร์มันก็จะมีคนที่ชอบฟังอันเนี้ยเรื่องนี้จริงๆนะจริงปะมันมีคนที่อยากฟังในเรื่องของแบบเฮ้ยคุณล้มเหลวหรือว่ารอบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เซตระบบหลังบ้านเป็นยังไงอยู่ที่ผ่านมาทำอะไรไปบ้างแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราแค่อยากเอามาแชร์เฉยแต่ถามว่าประสบความสำเร็จ 100% ไหมมีเงินรวยเป็น11,000 ล้านอะไรเงี้ยไหม
ไม่บางคนอาจจะประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นเรื่องเงินก็ได้บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในทางสุขภาพก็ได้
ก็ไม่นะ ใช่ อย่างของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จเพราะว่า
อื้อหือมาก
เราสิ่งที่เราออกแบบมาสิ่งที่เราตั้งใจแบบ R&D สินค้ามาแล้วลูกค้าซื้อหมดแล้วลูกค้าแบบออกมาพูดว่าเฮ้ยมันใช้ดีนะเนี่ยเราก็ success ไปแล้วในหนึ่งเรื่อง
การเหมือนคนซื้อลิปมึงไปแดกอ่ะกูเห็นหลายคนแล้วบอกว่าอร่อย
ทำไมวะ จริงเหรอ
มันไม่ได้เอาไว้ให้กินนะ
กูจะทำมาม่าผัดที่อร่อยที่สุด
เอาเดี๋ยวกูกินด้วย
ซ้อนอนกี่โมงคะ
ตีสี่
ห้า
ตีสี่อ่ะ
พอจะแชร์เรื่องตอนที่เจอแล้วรู้สึกว่าหนักแต่ตอนนี้กลายเป็นเรื่องเล่าขำๆหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย เนี่ยแหละอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากก็คือ เคยไปได้ยินคำพูดหนึ่งเนาะจากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเป็นฝรั่งอะจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าให้จำไว้เลยว่าถ้าวันนี้เราเจอเรื่องที่แบบว่าแย่มากๆอะแล้วเราแบบเลือกที่จะผ่านมันไปได้แล้วแก้ไขปัญหานะตอนนั้นน่ะเวลาเรามองกลับมาเราจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกที่สุดเนี่ยเราชอบมากเขาพูดคำนี้มันเวลาคำนี้ใช่ป่ะมันเหมือนเรา มันฮีลเราทุกครั้งที่แบบเวลาเราจะท้ออะแล้วเราก็ไปฟังคำพูดคนเนี้ยเขาอะมันโคตรดีเลยแล้วทุกวันนี้ถามว่าถ้าเป็นเรื่องไหนเหรอที่แบบแย่ที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่ คลิปไม่แมสมั้งเคยแบบว่าลง TikTok อะแล้วแบบมันกดดันเนาะมันลงทุกวันใช่ป่ะมันจะถ่ายเล่นหรือจะถ่ายงานหรือจะถ่ายจริงจังก็ตามทีเนี้ยคลิปมันเริ่มแบบโดน NR คลิปมันคือเราอะชอบแต่งตัวใช่ไหม
ตั้งใจทำ
แล้วเราอะแต่งตัวเราแต่งตัวแบบเสื้อเปิดหลังอะไรเงี้ยเสื้อเปิดทั้งหลังเปิดทั้งหน้าแล้วเราก็ไปเหมือนเราหอบตัวพวกเราเองการ์ดกระจี้อย่างเงี้ยไปถ่ายที่ต่างจังหวัดไปเช้าเย็นกลับแล้วปรากฏว่าคลิปมันไม่แมสอะมันเฟลอะ
ผิดหวัง
แล้วมันเกิดการแบบนี้หลายครั้งเรื่อยๆติดต่อกันหลายวันเนี่ยก็นี่ก็เฟลเหมือนกันเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียใจวะแต่ว่าเราก็ทำใหม่เรื่อยๆแต่ว่าถามว่าเสียใจไหมมันเสียใจอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่เราเสียใจมีอีกหลายเรื่องบางอันก็สั่งสินค้ามาทำทุกอย่างครบเสร็จหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้ขายก็มีหรือบางอันแพ็กเกจแบบติดอยู่ที่กงสุลติดอยู่ที่ต่างประเทศก็มี
การยังไม่แปะพิกัดหมอดูเรื่องธุรกิจเลยเรารอ2
มัน
เดือนแล้ว
ชื่อว่าป่าย
ปลายพยากรณ์
ใช่แต่ว่า
มึงกับเขาบอกว่าห้ามมึงบอก
เขาบอกเขายังไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรนะยังไม่อยากรับ
ไม่เขาบอกว่าห้ามมึงบอกเขาบอกว่าเขาดูไม่ไหว
เขาดูเขาบอกว่าเขาดูไม่ไหว
เออมาดูติดมาดูติด
เพราะว่าเขายังไม่อยากรับแบบการดูจริงจังเพราะว่าเขาไม่ได้ดูเป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเขาพร้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาบอกไกด์ก็เลยแบบยังไม่ได้บอกทุกคน เขายังไม่พร้อมเขายังไม่พร้อม
หมอดูค่อนข้างติดนิดนึง
สวัสดี
แต่ว่าแม่นนะหมอดูแม่นแต่เขายังไม่พร้อมรอเขาพร้อม
ถ้ามีสิ่งที่คิดมากควรแก้ไงคะมันวนอยู่ในหัวซึ่งเราไม่ได้อยากเป็นคนคิดมากแบบนี้เลย มันอยู่ที่วิธีคิดอ่ะ
ถ้าถามการว่าอยู่ที่วิธีคิดอะแล้วก็อยู่วิธีที่ดึงตัวเองออกมา
แต่ว่าคนรอบข้างเกี่ยวมาก ต้องดู environment
แป๊บนึงนะเราเป็นพี่อ้อยพี่ฉอดใช่ไหมตอนนั้น
ไม่รู้ว่าไม่เราแค่มาแชร์เฉยมันอาจจะใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้จริงก็ได้นะ
เออเผื่อมีคนเอาไปใช้
ซุงยังเป็นเพื่อนเก๋อยู่ไหมเจอวันนั้นเจออยู่ที่งานอยู่เลย
เจอกันล่าสุดเนาะ
ทางเพิ่งถ่ายรูปลง story ไป
การไม่ได้จบการตลาดนะการจบนิเทศสาขาแบรนด์แต่ว่าแค่
มันก็ต้องเรียนการตลาด
มันต้องเรียนการตลาด
แต่ว่า
แต่ว่าไม่ได้เรียนลึก
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยการตลาดผมบอกเลยตอนผมเรียน
กูเรียน 4P มึงเรียนอะไรวะกูเรียน 4P อ่ะ Price Place Promotion อ่ะ
เรียนเหมือนกันแต่ว่ามันใช้ไม่ได้จริงหรอก theory
มันเหมือน
อย่าไปยึดติด theory เยอะ
เราต้องเอามาทำเองอ่ะเอามาทำเองแล้วก็แบบเก็บ stat อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ทำไมร้านคุ้นๆจัง
แบบเหมือนการลงคลิปอะลงคลิปไปเรื่อยก็เก็บ stat ไปเรื่อย
เป็นคนช่างสังเกต
สังเกตว่าแบบเฮ้ยทำไมคลิปนี้ไม่ mass วะเฮ้ยทำไมคนดูไม่ขึ้นวะเฮ้ยทำไมคนดูลดลงวะอะไรเงี้ยสังเกตบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเอง ในตำราไม่ได้
ชอบพี่การ์ดกับพี่เก๋ทำตัวธรรมชาติมาก
ขอบคุณค่ะ
ใครอยากเจอพี่เก๋ปะ
นี่ซุงแพ็กเกจนี้น่ารัก ซุงดูก่อน
แล้วสีมันคู่สีมัน Sunday นี่
เนี่ย
สวัสดีซอการ์สวัสดี สำหรับพี่รู้จัก Microsoft ไหม
ฮะ
Microsoft
รู้จัก
คืออะไร
ก็ Microsoft ไง
Microsoft คืออะไร
ก็ซอฟมันเป็นระบบซอฟต์แวร์
ใกล้เคียงละใกล้เคียงละ
มันเป็นระบบซอฟต์แวร์ที่ ไม่
ทำงาน
พูดไม่ถูกอ่ะ
พี่โซใช่พี่ชัยซุงจริงไหมใช่
อ๋อมีคนถามว่า
เพื่อน
พี่อิงอ่ะมาทำงานที่บริษัทอ่ะได้เงินเดือนไหมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะพี่อิงมาช่วยนะทุกคน
อย่าเรียกไม่ได้เรียกแมว
เขารวยอยู่แล้วดิ
เขาไม่เอาดิไปไหนอ่ะ
เมย์จะไปไหน
วันนี้เมย์แชร์เพลงเศร้าด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
อ้าว
จะไปเช็คปะเนี่ย
เมย์ไปไหนวะจี้
อาจจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
มีไปเช็คหรือเปล่า
น่าจะไปเช็ค
อ๋อไปเช็คเหรอโอเค
จี้ว่าจะไปอยู่
อ้าวเหรอ
เช็คยังไงอย่างเงี้ย
จี้ก็อยาก
ซุงเราไม่เคยไปเที่ยวกันเลยเนาะ เราไม่ได้ไปเที่ยวเลยเนาะ
เอาอะไรไปอ่ะ
เราไปเที่ยว
เอาอะไรไป
เราไปเที่ยวกันบ้างไหม
ไปไหนอ่ะปิดหมดแล้ว
ดิสนีย์แลนด์ไหม
ว้าย
ว้าย
ไปด้วย
เราไปดิสนีย์แลนด์ไหมแม่อยากไปสองคน
เขาจะใส่ชุดแอเรียลไปขอไปด้วยได้ไหมล่ะ
ไม่เอาอยากไปสองคน
ไม่เอาจะไปด้วย
ไม่เอา
ขอเป็นจินนี่ก็ได้อะ
จินนี่คืออะไรวะ
จินนี่ในสาวน้อยในตะเกียงแก้ว
จินนี่จ้ะจินนี่จ้ะ
ชัวร์ไอเมย์แต่งหน้าเต็มขนาดเนี้ยทำผมด้วย
จริงแต่ง
ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ไม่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 
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เล่าเลยสิคนดูอยากรู้
เล่าเลยเล่าเลยคนดูอยากรู้ว่าอยากรู้อยากรู้
เออคนดูก็อยากรู้ว่ามาเล่ามา
คนดูอยากรู้ว่าปัญหาชีวิตมึงคืออะไรตอนเนี้ย
เออเออมาแชร์ไง
คนชงอะนะ
ไม่ใช่
คนดูก็คือเพื่อนไงเราก็มาแชร์ให้ฟัง
ไม่เราไม่ใช่แล้วอะไรก็นั่งเล่าสิ
ครีมแคคตัสพี่การ์ดคิดสูตรเองใช่ไหมคะครีมดีขนาดนี้
บ้าเดี๋ยวมันจะเล่าไม่ได้
แต่
เหมือนหน้าม้าเลย เหมือนมึงเอาหน้าม้ามาพิมพ์ตอนเนี้ย
พี่ไม่ได้คิดสูตรเองมันเป็นสูตรของโรงงานแต่ว่าเราพัฒนาสูตรก็คือให้ทีม RD พัฒนาสูตรมากขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าถามว่าพี่เป็นคนคิดกระบวนการแบบใส่สารตัวนี้ไหมเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่คิดสูตรเอง
ถ้าเราเป็นคนจริงจังไปซะทุกเรื่องแบบนี้มีวิธีแก้ไขไหมคะ
จริงจังทุกเรื่องอย่างทุกเรื่องคือเรื่องกินด้วยเหรอเรื่องแบบ
กูว่าจริงจังนะกูจริงจังทุกเรื่องเหมือนกัน
อีซุงก็จริงจังทุกเรื่องนะเรื่องกินอีซุงจริงจังเลย
พี่ตาหายยางเป็นห่วงแน่
อะไรนะ
ตาหายหรือยางเป็นห่วงแน่เขาบอก
อ๋อเขาฉันไปเจาะฉันไปผ่าตามาแล้ว
พี่ซุงเคยแสดงหนังไหมเคยแสดงหนัง ไม่สนุกเลย สวัสดีครับพี่อิงทำหน้าที่อะไร เป็นมาเฟียควบคุมบริษัทก็คือบริษัทไหนแกล้งก็มาเฟียจะไปรังแกให้